สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับอ๋องแม็กกู๊ดคาร์นะครับวันนี้มาส่งรถ1คันนะครับที่ลาดยาวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เนาะตรงนี้เนาะ
สวรรค์ครับครับ
สวัสดีพี่กาดด้วยนะครับเป็นนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มารับรถพี่กาดเป็นไงบ้างรถสวยถูกใจไหม
ครับผมสุขใจครับ
ครับผมอันนี้มาส่งถึงที่เลยถึงหน้าบ้านเลยเนาะพี่กาดเนาะ
ครับ
ครับอ๋องสอบถามสักนิดนึงพี่กาดรู้จักในรถแม็กกู๊ดคาร์ได้อย่างไรพี่
อ๋อพอดีมันมี ไปเจอที่ลูกค้าที่
ครับ
หนองเบน
ครับ เขาบอก
เห็น
ป้ายนะ
ที่ทะเบียน
อ๋อเห็นที่ทะเบียนแล้วก็ติดต่อไปเนาะ
ครับ
ได้คุยกับเซลล์ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ได้เข้าไปดูรถที่ร้านก่อน
ครับ
แล้วก็มีเจ้าที่มาทำเรื่องให้ถึงที่บ้านแล้วก็ที่ขายของเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างครับยุ่งยากไหมเอกสาร
ก็โอเคครับ
โอเคเนาะ
ครับ
ผ่านง่ายไหมช่วยดันจนจบเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ของพี่กาดเนี่ยมีค่างวดอีกทีส่งอีกทีเดือนไหนเนี่ยที่เซลล์แจ้งไว้
กุมภา
กุมภา66ใช่ไหม
ครับผมปีหน้า
ปีหน้าเลยนะครับออกรถวันนี้
ครับ
ส่งปีหน้านะใครที่สนใจรถแบบนี้ติดต่อกันมาเลยนะพี่กาดเนาะ
ครับผม
มีโปรโมชั่นแบบขับฟรีปีหน้าด้วยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยินดีพี่กาดนะครับเป็นครอบครัวแม็กกู๊ดคาร์ด้วยกันเนาะ
ครับผม
พี่กาดฝากถึงลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองใช้สักคันหน่อยพี่กาด
ก็โอเคครับ <coughs> ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็มาได้ครับแม็กกุทาครับ
ครับผมโอเคครับ
กำแพงเพชรครับ
ใช่รถสวยถูกใจเนาะพี่กาดเนาะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่กาดมากๆนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ใครที่สนใจรถแบบพี่กาดแบบนี้นะครับออกวันนี้ส่งอีกทีข้ามปีหน้านะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับวันนี้อองลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอใหม่วันนี้ขอบคุณมากครับ
ผม